โอ้
ควงแขนไปกินชาบู
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ได้ไหมพวกแก
ว้ายตายแล้ว
เรามี 5,000 เราให้เธอ เอาไปจ่ายหนี้กยศนะ
สวัสดีค่ะ แม่เกดนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องธันวาด้วย <laughs> วันนี้นะคะแม่เกดก็มีคลิปละครสั้นหรรษา VS มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะนั่นก็คือคลิปนักเรียนฐานะร่ำรวยกับนักเรียนฐานะธรรมดานะคะ เรื่องนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเคจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เย้
เฮ้ยทุกคนจะสิ้นปีแล้วอ่ะยังไม่มีตังค์เลย
ใช่เราอยากกินหมูกระทะหิว
หนูก็อยากมีคนของแขนไปกินชาบูนะคะ
โอ้โหควงแขนไปกินชาบู
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ได้ไหมพวกแก
ว้ายตายแล้ว
โอ้พวกแกตั้งแต่สิ้นปีแล้วว่ากินอะไรดี
ไม่มีตังค์
เธอนี่ก็ตลอดเลยอ่ะ เธอรู้ไหมฉันใคร
เศรษฐีข้างโรงเรียน
ใช่เศรษฐีสอย่างสายเปย์มาลาพวกแก
ฮะสายเปย์
นี่แหละพวกแก
โอ้ยใหม่จัง
งานเนี้ยชาบูต้องเข้าแล้วแหละ
เอาหมูกระทะด้วยนะ
พิซซ่า KFC บิงซูโอ้ยเอาไหมหมดเลย
ได้เลยพวกแก ไปกินกันเถอะ ไป เฮ้ยสิ้นปีแล้วเหมือนสิ้นใจเลยอะพวกแกไม่มีตังค์
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
แล้วก็ไม่มีแล้วช่วยแม่ประหยัด
พวกเธอทำอะไรกันอยู่
พูดถึงเรื่องสิ้นปีอะไม่มีใครเลี้ยงหมูกระทะชาบูเลย
โอ้ยพี่ก็ไม่ค่อยมีอ่ะช่วงนี้พี่ต้องประหยัดตังค์
เออความจริงเราก็มีอ่ะนะแต่ว่าเราออกคนละ100 200มันก็กินได้แล้วนะ
ถ้าออกคนละ100 200ก็โอเคนะ
ใช่พวกเราเพื่อนกันช่วยกันออกดีกว่าเนาะ
เราออก150
แล้วออก200
หนูเอา200
เราออก150นะ
โอเค ไปกินชาบูกัน Let's go เฮ้ยพวกแกวันนี้มันเกิดลินนี่นะ
ใช่วันเกิดเราเองเอามาของขวัญของเรามีไหน
เออเดี๋ยวเราซื้อให้
ของเรารอกันนะสั่งมาจากต่างประเทศอ่ะ
รอได้อยู่แล้วไม่เป็นไรจ้ะ
มาแล้วมาแล้ว
หุยเกลลี่ถือถุงอะไรมา
นี่ไงของขวัญของพี่ลินไง
โอ้โหเกลลี่ถุงใหญ่จัง
อ่ะเอาไปดูเลย
ขอบคุณนะ ชุดสวยมากเลยเกลลี่
พี่ลินบ่นอยากได้ไงหนูก็เลยซื้อให้
อุ้ยเกลลี่น่ารักที่สุดเลยจุ๊บหน่อย
คนรวยก็งี้แหละ
โอ้ย
แก
ดูดิ แกใส่เปย์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
สวยไหมพี่ลินหนูซื้อมาให้อ่ะ
งานเจ้าหญิง present อะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าต้องสวยแน่แบบต้องโดดเด่นที่สุดในงานแน่เลย
ใช่พี่ลินสวย
ใช่เป็นพวกงาน Frozen
ลีนวันนี้มันเกิดแกเหรอ
ใช่วันนี้มันเกิดเราเองแหละดูนี่สิเกลลี่ซื้อมาให้อ่ะส่วนของใหม่จังนะกำลังมา
นู่นเราสั่งมาจากนู่นไกลมากต่างจังหวัดเลย
อ๋อ คือเราไม่มีอะไรให้นะ แต่สุขสันต์วันเกิดเธอนะ แต่ฉันขอให้เธออ่ะมีความสุขตลอดไปเลยนะ
แค่อวยพรเราก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆเลยนะ
จ้า ขอบใจมากนะ
เอ้ยวนฉันติดหนี้ธ.ก.ส. 4,800นะแก
สงสารแกจังเลย
ไม่เป็นไรนะพี่ใหม่ไม่เป็นไรนะ
แต่เขาบอกให้จ่ายภายในวันนี้อะ
พวกเธอคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
ใหม่จังอะสิติดหนี้ธ.ก.ส.
ใหม่จังเธอติดหนี้เท่าไหร่หรอ
4,800อ่ะ
อุ้ยจิ๊บจิ๊บอ่ะ อ่ะเรามี 5,000 เราให้เธอเอาไปจ่ายหนี้กยศนะ
ไม่เงินเงินเงิน
เดี๋ยวลินแกให้ฉันจริงเหรอ
ให้แกจริงสิบ้านเราโคตรรวยเลยนะใช้จนตายก็ไม่หมดหรอก
เกรงใจอ่ะลิน เกรงใจมากเลยอ่ะขอบคุณนะ เฮ้ยหมดแล้วมีเงินจ่ายแล้ว
ขอบใจมากนะลินที่ช่วยเราไม่เป็นไรยังไงแกก็เพื่อนเรานะ
วายสารนี่อะแก
เป็นอะไร
เป็นติดหนี้ธ.ก.ส.
เธอติดหนี้ธ.ก.ส.เท่าไหร่อ่ะ
4,800
โอ้ แล้วเธอมีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
ไม่มี
คุยอะไรกันเหรอพวกแก
วันเราติดหนี้ธ.ก.ส.เราไม่มีตังค์จ่ายเราขอยืมเธอได้ไหม
เอ้ยเราก็ไม่มีเหมือนกันแก เราเพิ่งจ่ายครูไปเมื่อวานนี่เอง
เกลลี่มีไหม
ไม่มีหนูเพิ่งจ่ายเมื่อวานเหมือนกัน
เฮ้ยทำไงดีเนี่ยไม่จังโทรไปขอพ่อขอแม่เธอเลยนะเพราะว่าเราอะฐานะธรรมดาจ่ายแค่ของเราอะก็หมดแล้วขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
เข้าใจจริงเหรอ
เอ้าไม่ไปไหนอะ
อ๋อเราไปหาเงินน่ะ
โชคดีนะแก
หนึ่งสองสาม
พวกเธอคุยเรื่องอะไรกันอะ
ใหม่จังนะสิติดหนี้กยศ
ใหม่จังอะสิติดหนี้ธ.ก.ส.
บ้านเราเนี่ยโคตรรวยนะเงินน่ะใช้ไม่หมดหรอก
บ้านเราโคตรรวยเลยนะใช้ทั้งชาติ
หนึ่งสองสาม
บ้านเราโคตรรวยเลยนะ ใช้ทั้งชาติ
ใช้ทั้งชาติหนึ่งสองสาม
บ้านเราโคตรรวยเลยนะใช้ทั้ง
ใช้จนตายก็ไม่หมดหรอกอ่ะหนึ่งสองสาม
บ้านเราโคตรรวยเลยนะใช้จนตายก็ไม่หมดหรอก
ไม่มีตังค์เลยอ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยทุกคนจะสิ้นปีแล้วอ่ะยังไม่มีตังค์เลย
หนูก็อยากมีคนเคียงคู่ไปควงแขนไปกินชาบูเหมือนกันนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม
พูดสั้นๆได้ไหม
อ่ะเลยตั้งใจ เลยตั้งใจ
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ได้ไหมพวกแก
ว้ายตายแล้วเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ว้ายตายแล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปนักเรียนฐานะร่ำรวยและนักเรียนฐานะธรรมดานะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานเนาะและถ้าใครอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะนะคะสำหรับคลิปนี้แม่เกดกับน้องธันวาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เก่งจังเลย